Sad young boy เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย โทพ่อหนุ่ม ไป นั่งลง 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 ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง บางคนยืนเหมือนต้นไม้ยืนตายอยู่กลางทุ่งนา เอาอย่างนี้ แก้ว กะลา ขัน โอ่งต่อ เดี๋ยวขออนุญาตยืมถาม จำพี่เดือนจมูกบานได้ไหม เงยหน้าสิ โอ้ รูจมูกเนาะ น้ำท่วมเมื่อกี้ก็เอารูจมูกท่านเดือนละดูดออก ล่าสุดรับจ้างดูดส้วมแล้ว